น้องคะน้องคะที่บริษัทอะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้นะคะทางเรามีโปรโมชั่นนะคะ ไฟสปอตไลท์ 500 วัตต์ค่ะ จากปกตินะคะ 849 บาท ลดเหลือเพียง 459 บาทค่ะ ย้ำนะคะ 459 บาทค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการปลายทางนะคะ และที่สำคัญทางเรารับประกันสินค้านานถึง 1 ปีเต็มค่ะ
แล้วภายในกล่องให้อะไรลูกค้าไปบ้างคะ
นี่นะคะ ภายในกล่องเราจะให้ตัวโคมค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ขาตั้งแผงค่ะ ถ่านค่ะ น็อตค่ะ รีโมทคอนโทรลค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานค่ะ
ช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะค่ะทำไงดีคะ
มาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ ว่าภายในกล่องคุณลูกค้าจะได้รับอะไรไปบ้างค่ะ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับไปนะคะ ขาตั้งแผงค่ะ ตัวโคมค่ะ คู่มือการใช้งานรีโมทค่ะ ถ่านค่ะ น็อตค่ะ และแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ สินค้าตรงปกแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
จากปกตินะคะ 849 บาท ลดเหลือเพียง 459 บาทค่ะ จัดส่งฟรีนะคะคุณลูกค้า